ส่งงานนะครับผมวันนี้ NPR ร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ ลูกค้าจัดการเดินใหม่ยกชุดนะครับ อันนี้ขยายแป๊บเป็นสองนิ้วครึ่งทั้งลำนะครับ ไม่ติดไม่เขกนะครับ มีหูกันคอขาดนะครับ มีข้ออ่อนสั้นให้หนึ่งตัวนะครับ เนี่ยฮะ รถสี่สูบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งของรถสี่สูบคือไม่ต่ำกว่าเมตรสี่สิบนะครับ ไม่เกินเมตรหกสิบนะครับ คือวัดจากหน้าเป็นเขาไอเสียนะครับ วัดตามโค้งมาเลยครับ โค้งโค้งโค้งมาปุ๊บมาถึงหม้อพักนะครับ นี่นะ อยู่ที่ เมตรสี่สิบถึงเมตรหกสิบ เดินหน้าได้ไม่เกินไม่ต่ำกว่าร้อยสี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ถอยหลังได้ไม่เกินเมตรหกสิบเซนนะครับ นี่คือตำแหน่งที่ดีที่สุดของหม้อพักสูตรจัตุรัสหรือ หม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าขอไม่ดังมากนะครับ ก็ต้องการไม่ดังมากก็จะถอยหลังมาประมาณเมตรเก้าสิบนะครับ นะคันนี้วัดได้เมตรเก้าสิบนะครับ เนี่ยนะชนหม้อพักนะครับ หางสั้นไม่วนแป๊บนะครับ นี่ครับ เดินหลบให้ทุกจุดเนียนๆนะครับ หลบดำนะครับ ชิดเต้าแหนบนะครับ ชิดนะครับคำว่าชิดคือชิดนะครับ ไม่ใช่ติดนะฮะ นี่นะครับ ประมาณครึ่งเซนนะครับ แล้วก็ไม่สั่นไม่เขกนะครับ หลบยางอะไหล่นะครับ ไม่ติดยางอะไหล่นะครับ ฝั่งข้างในยางอะไหล่ห่างเป็นนิ้วนะฮะ นิ้วกว่าเกือบสองนิ้วนะฮะ ส่วนฝั่งนี้คือ ครึ่งเซนนะฮะ ดัดลบยกให้นะครับ พร้อมปลายสี่นิ้วนะครับ สามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงก็ไม่ดังนะครับ เพราะลูกค้าขอมาว่าไม่ดังนะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันฮะ